ผมนิติกฤต กิตติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แห่งพลังตัวเลข ผมจะใช้ศาสตร์พลังตัวเลขไขปริศนา และนำไปสู่การช่วยเหลือทั้งโลกมนุษย์และโลกแห่งจิตวิญญาณ ผ่านรายการ
ลึกลับนัมเบอร์
ผมและ AYOTHAYA MEDIA มีความมุ่งหวัง อยากให้รายการนี้ช่วยให้คุณผู้ชมได้รับความรู้สู่ความจริงอิงประวัติศาสตร์ไปกับพวกเรา สามใบนี้นะครับเป็นสามชุดตัวเลข คำถามก็คือว่าสถานที่ที่เหมาะสมที่จะ เหมือนไปเปิดบุญ เปิดบารมี เบิกสถานที่นั้นให้เป็นที่รู้จัก คนทั้งหลายจะได้ไปทำบุญก็ดีนะครับ จิตวิญญาณในสถานที่นั้นก็จะได้บุญกับเราไปด้วยก็ดีเนี่ย keyword นะครับเป็นแบบนี้ ศูนย์สาม ก็จะแทนความเครียดการกดดันหรือ การถูกจองจำกักขังนะครับ ตัวเลขสี่สี่หมายถึงการสื่อสาร การเป็นที่พูดถึงโจษจันน่าจะเป็นที่ที่ คนรู้ล่ำลือว่าที่นี่ มีอยู่นะครับ ส่วนตัวเลข ศูนย์สี่ จะหมายถึงสิ่งที่ลึกลับ เหมือนรายการลึกลับนัมเบอร์นี่แหละ นะครับ แล้วจะถูก เปิดให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ที่สำคัญเลยโดยภาพรวมทั้งหมดสามใบเมื่อบทรวมกันสรุปนะครับ สถานที่ต่อไปคือที่คุมขัง หรือที่จับกุมคนไว้ นะครับ แล้วเป็นที่ที่คนรู้จักในระดับหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับรู้จัก ไปทั่วประเทศนะครับ เป็นที่ที่คนรู้ว่าที่นี่คือดินแดนคุมขัง จับกุมจะจับเฉลย เป็นที่ที่ล็อกแบบนี้ อาจจะมีพลังของมนต์อาถรรพ์ ที่ล็อกจิตวิญญาณอยู่ก็ได้ ส่วน ตัวเลขศูนย์สี่ก็จะเป็นตัว ถูกเชื้อเชิญว่า ช่วยมาเปิดสถานที่นี้ให้ดีขึ้น ให้เจริญขึ้นทั้งโลกมนุษย์และโลกแห่งจิตวิญญาณ เอาละนี่คือ สถานที่ที่เราจะไปครับ
จากการวิเคราะห์ คำค้นหาไขปริศนาศาสตร์พลังแห่งตัวเลข ได้นำพาพวกเรา มาในพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในอดีตที่มีความเชื่อว่ามีความสำคัญต่อชาติเป็นจุดเริ่มต้นแห่งอิสรภาพและชัยชนะณวัดเก่าร้างค่ายโพสามต้น วัดโพพระเจ้าตาก
ถ้าไม่มีโพสามต้นท่านจะประกาศอิสรภาพที่ไหนอ่ะมีที่นี่ที่เดียวที่ท่านตีครั้งแรกและประกาศอิสรภาพในเมื่อกูสิ้นกรุงศรีอโยธยาศรีรามเทพนครไปแล้วกูจะไม่ยอม เสีย ลูกและไอ้ลูกหลานและแผ่นดินของกูณค่ายโพสามต้นถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีเราก็ไม่มีเรา
ที่นี่จากตำนานประวัติศาสตร์ว่าเคยเป็นที่กักขังเชลยศึกที่ใช้ประหารชาวอยุธยาเป็นสมรภูมิรบ และเป็นที่ประกาศอิสรภาพความเป็นไทยซึ่งตรงและใกล้เคียงกับคำวิเคราะห์ และพื้นที่นี้มีความเชื่อว่ามีวิญญาณเชลยที่โดนทารุณไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีกมากมาย
มันก็ดวงจิตดวงวิญญาณทางนั้นน่ะโยมไม่รู้อ่ะก็ลองดู แต่แต่ฉันพูดไปแล้วโยมเชื่อไหมล่ะฉันเนี่ยเห็นด้วยตาเปล่า เออเนี่ยห้าโมงครึ่งเนี่ยเนี่ยมันยังไม่มืดเลยไหมเนี่ย ฉันเห็นอย่างเงี้ย ต่อไปเนี้ยฉันสัญญานะ ไม่รู้อ่ะฉันมาเข้ามาทำวัดก็มารับบุญจากฉันได้เลยฉันสัญญา นักกะเก่าอีกต้องนู่นมาเลยนะโยม
พื้นที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่ให้คุณสร้างโชคหรือจะให้โทษอับโชคมาร่วมลุ้นวิเคราะห์ค้นหาไขปริศนาไปกับพวกเราในรายการลึกลับนัมเบอร์
ที่นี่คือที่ตั้งค่ายโพธิ์สามต้นนี่คือกองบัญชาการ เนี่ยกรุงศรีอยุธยาเรานะแตกวันที่เจ็ดเมษายนสองสามหนึ่งศูนย์ พอกรุงศรีอยุธยาแตกเสร็จ เขาก็กวาดต้อนผู้คนที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยามาไว้ค่ายโพธิ์สามต้นแห่งนี้สมบัติทุกชิ้นมารวมที่ค่ายโพธิ์สามต้นแห่งนี้พอแม่ทัพใหญ่ๆกลับเขาก็ตั้งสุกี้พระนายกอง เป็นแม่ทัพคุมเฉลยอยู่ค่ายโพธิ์สามต้นแห่งนี้คือดูเฉลยด้วยดูสมบัติด้วย ที่นี่คือ นครใน การจะดูแลเฉลยง่ายๆจะดูไงผู้หญิงก็จะโดนร้อยหูไว้ ผู้ชาย ก็ร้อยเอ็นหวายไว้ เพราะฉะนั้นเขามีการวิธีการของเขาก็คือผู้ชายก็ร้อยเอ็นหวายไว้ผู้หญิงก็ร้อยหูไว้ ขณะนี้ เป็นบางปะหันก่อนจะบางปะหันชื่อบางปะหันก่อนบางปะหันชื่อนครใน ตรงนี้เราก็จะโดนประหารเยอะ โดนประหารอย่างที่โยมเข้ามานั่นแหละคือเป็นคำตอบ ทำไมโยมเดินเข้ามาทำไมขนลุก พอเราโดนประหารตรงนี้เอาศพไปที่ตรงไหนตรงทุ่งวนนทรีย์เขาเรียกทุ่งบางผีหรือลามบางผี ก็เอาศพจากในค่ายโพธิ์สามต้นเนี่ยไปทิ้งตรงนั้นอ่ะเป็นทุ่งทุ่ง เสร็จแล้วก็ พระองค์ท่านพระเจ้าตาก จากเมืองจันทร์ท่านก็รวบรวมผู้คนทำไงจะกลับอยุธยาให้ได้ก็ต้องมีเรือ ท่านก็ปล้นเรือสำเภาของพ่อค้าคนจีนปล้นด้วยขอด้วยใครไม่ให้ก็ปล้นใคร ใครให้ให้ความร่วมมือแล้วจะจะแปลลูกหลานคืนก็ ขอให้มาช่วยกันทำศึกครั้งนี้โดยจิตอันแน่วแน่เลยว่ายังไงมันก็ฆ่าลูกหลานกูไม่หมดยังไงมันก็เอากูไปไม่หมดมันไงกูต้องเหลือ ท่านถึงมีคำพูดบทวันนี้ ในเมื่อกูสิ้นกรุงอโยธยาศรีรามที่นครไปแล้วกูจะไม่ยอมเสียลูกหลานและแผ่นดินของกูกูจะเอากูคืน หกพฤศจิกายนสองสามหนึ่งศูนย์ท่านก็เข้ามาตี พวกพม่าที่นี้ไม่ได้เตรียมการรบทางเรือ ชนะเบ็ดเสร็จเที่ยงสี่สิบห้านาที ของวันที่หกพฤศจิกายนสองสามหนึ่งศูนย์ครึ่งวัน พร้อมกับจับสุกี้พนายกองสำเร็จโทษแล้วก็ประกาศอิสรภาพสมบัติที่ยึดได้ทั้งหมดจะให้ลูกหลานไปทำมาหากินแต่ลูกหลานน่ะไม่เอาพญาตากไปไหนเราขอไปด้วยท่านก็เลยต้องพาลูกหลานไปกรุงธนบุรี เอาถ้าเกิดไม่มีโพธิ์สามต้นท่านจะไปประกาศอิสรภาพที่ไหนอ่ะที่เดียว มีที่นี่ที่เดียวที่ท่านตีครั้งแรกและประกาศอิสรภาพ ถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีเราก็ไม่มีเรา ก็บอก กูจะไม่ยอม ในเมื่อกรุงศรีในในเมื่อกูสิ้นกรุงศรีอโยธยาศรีรามเทพนครไปแล้วกูจะไม่ยอม เสีย ลูกและไอ้ลูกหลานและแผ่นดินของกูกูจะเอาคืนแล้วก็ได้แค่นั้นจริง อยุธยาก็เอาคืนไม่ได้ ได้พวกเราคืนกับแผ่นดิน หน้าท่านอะหันไปทางทิศใต้ปลายดาบอะตะวันตกเฉียงเหนือท่านไม่ได้ฆ่า กลับบ้านเองไปอย่ามาอีกนะอโยธยากูมึงอย่ามายุ่งกับกูอีกถ้าไล่ให้กลับบ้านปลายดาบผีไปทางโหสาวดี ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เนี่ยกลับไปทั้งหมดเนี่ยอย่าอยู่นะวัดเนี้ยต้องมีสมบัติเยอะอะปัจจุบันเนี้ยก็ยังล้างแต่เขาก็ให้มาเมื่อวันที่สิบสองมกรานี้ก็เป็นที่พักสงฆ์เธอเดินไปตรงนั้นเธอรู้สึกไง จิตเราเรารู้สึกว่ามีคนลุกไหม เอออย่างเงี้ยมันมากกว่าถ้าเกิดคนเข้ามาที่มี สัมพันธ์อะไรกันเดี๋ยวนี้ เดินขนลุกขอร้องไห้ เยอะแยะไปเขาก็รอบุญเราเนี่ยเรามีบุญให้เขาเปล่าล่ะ
ณที่นี้ได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่แห่งประวัติศาสตร์เคยเป็นพื้นที่ตั้งทัพพม่าและเป็นที่กักกันเชลยค่ายโพสามต้น ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของความเป็นคนไทยและเราจะมาสื่อจิตนะครับวิญญาณด้วยไพ่ตัวเลขนี้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาและดวงจิตวิญญาณณที่นี้ต้องการจะสื่ออะไรกับพวกเรานะครับผ่านไพ่เลขพยากรณ์นี้ โอมอุมะนมสิตวานพศาสดานกธรรมคัมภีนกสงสิกขานกอาจารีนกโหราตีเวทวิสาสาย
โอมอุมะนมสิตวานพศาสดานกธรรมคัมภีนกสงสิกขานกอาจารีนกโหราตีเวทวิสาไส
พระพุทธังประสิทธิพระธัมมังประสิทธิพระสังฆังประสิทธิ
พระพุทธังประสิทธิพระธัมมังประสิทธิพระสังฆังประสิทธิ
เทวดาประสิทธิอาจารย์ประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะ
เทวดาประสิทธิเทวดาประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะ
สิทธิเตโชสิทธิลาโภสัพพสิทธิ
สิทธิเตโช สิทธิลาโภสิทธิสิทธิภวันตุเม
ภวันตุเม ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
อาจารย์ ขอใช้ไพ่เลขพยากรณ์นี้นะครับ เป็น สื่อนำทาง ว่าเหตุต่างๆนั้น หมายถึงอะไรและควรทำอะไรนะครับ เอาละ เอาละครับ จะสื่อถึงนะครับว่า จะดวงจิตดวงวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีนะครับที่นำพาให้มาสถานที่แห่งนี้ ด้วยเหตุอะไรและเพราะอะไร ขอเลือกไพ่ออกมาสามใบนะครับ ถ้าสำหรับคนที่คุ้นเคยเรื่องตัวเลขนะครับเห็นปุ๊บจะรู้เลยว่าหน้าไพ่ตัวเลขนั้นเป็นมงคลทั้งหมด แสดงว่าการที่เราต้องมาเนี่ย ไม่ใช่เป็นแบบดวงจิตดวงวิญญาณนะครับ แต่เป็นเบื้องบนเทพเทวดาท่านต้องการให้มาเปิดเผยเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ ถึงเวลาที่คนจะรับรู้และเดินทางกันมาเพื่อจะ สร้างความเป็นมงคลแก่ตัวเอง สนับสนุนนะครับในพื้นที่นี้ ให้เรื่องเล่าตำนานต่างๆ นะครับและคุณความดีในปัจจุบันเนี่ยบังเกิดขึ้นเพราะว่า ตัวเลขที่สื่อถึงนะครับคือถ้าใครได้มานะครับลูกหลานได้มาด้วยจิตที่เคารพด้วยจิตที่ศรัทธาด้วยความกตัญญูรู้คุณในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย ก็จะได้รับพรอันวิเศษกลับไป หรือแม้บางคนปรารถนาที่จะบรรลุธรรมเพราะว่าติดเรื่องวิบากกรรมในสายใยเก่าเนี่ยก็จะได้เปลี่ยนแปลงจากวิบากกรรมที่ไม่ดีให้กลายเป็นวิบากกรรมดีและพ้นพันธนาการแห่งทุกข์ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเกิดความรู้สึกว่ามันใช่ นี่แหละคือเหตุผลที่ เราทีมงานจะต้องมาที่นี่ นะครับ มาแล้วมีแต่สิ่งดีๆบังเกิดถ้าเรารู้สึกว่าใช่จงรีบมาเถิดสังเกตจากหน้าไพ่ตัวเลขนะครับรหัสนี้ผมต้องอธิบายเพราะผมเชี่ยวชาญเรื่องของ รหัสตัวเลขนะครับ ถ้าตัวเลขนำมาเป็นเก้าเจ็ดคือเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับ พลังเหนือธรรมชาตินะครับโลกแห่งจิตวิญญาณนำพา แต่พอมาแล้วเนี่ยมาเจอถัดมาเนี่ยตัวเลขห้าหก เสมือนว่าขอพรใดๆก็สำเร็จความราบรื่นมีโชคดีมีสิริมงคลอยู่ ฉะนั้นจิตวิญญาณนำพามาให้เจอเรื่องราวเจอสิ่งที่เป็นมงคลแล้ว แล้วการย้ำหนึ่งห้าห้าหนึ่งคือครูบาอาจารย์สิ่งที่สูงเทพเทวดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แทนสิ่งอันสูงส่งเนี่ยได้ มาแล้วนะครับด้วยความรู้สึกด้วยเซนส์ของเราจะได้รับพรที่ดีและเกิดความเจริญรุ่งเรืองได้รับพรประสิทธิ์ประสาทจากเทพเทวดาครูบาอาจารย์เพราะตอนนี้ถึงเวลาเปิดเผยที่แห่งนี้แล้ว
เนี่ย ตอนนี้ เขาไปเดินมาตรงนี้กันอะไรเนี่ย แต่สมัยนั้นที่มันมืดมืด ก็มันมีแต่ดวงจิตวิญญาณช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงโซ่เสียงอะไรกามรู้อะไรเนี่ย แต่แรกมันเป็นพื้นต่ำๆอย่างนั้นนะ ฉันก็เอาทรายมาโถม โถมก็เราจะได้มาตรวจน้ำตรวจอะไรกันนะมันก็ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งนั้นแหละโยมไม่รู้อ่ะก็ลองดู ถามว่ามีไหมเยอะอ่ะฉันน่ะไม่เคยเห็นด้วยนั่งสมาธิอะไรนอนก็ไม่เคยฝันแต่ฉันพูดไปแล้วโยมเชื่อไหมล่ะฉันน่ะเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยป่านนี้ห้าโมงครึ่งยังห้าโมงครึ่งเนี่ยมันยังไม่มืดเลยไหมเนี่ย ฉันเห็นอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ย
หนูเชื่อเพราะว่าหนูก็เคยเห็นตอนกลางวัน
มันมีโยมอยู่คนหนึ่งฉันก็ไม่รู้จักชื่อเขาเขาก็บอกว่าท่านเจ้าขาท่านเจ้าขาเขารอท่านอยู่นะด้วยเป็นฉันฉันฉันบอกจ้าเราก็นึกว่าที่จ้าเนี่ยคือตัดความรำคาญใครว่ามันรอเรา สักเดี๋ยวเขาก็ยังวนอยู่ในโบสถ์น่ะท่านท่านเจ้าขา ท่านอย่าประมาทตัวเองที่เจ้าคะเขารอท่านอยู่นะคะสองคำแล้วจิตฉันคิดผิดหมดเลย เด็กคนนี้บ้าเด็กคนนี้ไม่มากก็เมาสักเดี๋ยวเขาก็ ขึ้นรถตู้ไปฉันก็ขยับจะออกไปข้างนอกลงจากรถเสียงปิดประตูปึ้งเขาวิ่งมาตอนนี้น้ำตานองหน้าเลยเขาก็บอกว่าท่านเจ้าขาอีฉันพูดจริงๆนะเจ้าคะท่านทำได้แล้วนะเจ้าคะเขารอท่านอยู่ท่านเมตตาเขาด้วยแล้วเขาก็ร้องไห้ท่านช่วยเขาด้วยเถอะเขารอท่านอยู่จริงๆนะเจ้าคะเขาว่าเอ๊ะ นี่คงจะบ้าไปใหญ่แล้วเราคิดกันแต่ก็ฟังคำเขาเพราะเป็นสามครั้งแล้วที่เขามาพูด ฉันก็เลยมาจ้าโยมฉันทำได้แล้วเหรอ จ้า ฉันก็พูดไปแค่นั้นทำได้อะไรเปล่าก็ไม่รู้เขาก็ออกไปห้าโมงเย็นฉันก็เข้าทำวัดเย็นฉันก็บอก เอ๊ะก็กราบพระ พอยาเสร็จก็ปิดประตูโบสถ์อย่างคนนั้นแกว่า ให้เรา อุทิศส่วนบุญกุศลที่จิตเราทำได้แล้ว เอ๊ะเดี๋ยววันนี้จะลองทำ ฉันเฮ้ย ฉันเนี่ยตกใจอ่ะเฮ้ยพูดด้วยคำเดียวว่าขอโทษฉันพูดด้วยคำเดียวฉันก็เดินมามันมีแต่ร้องก็แบบ หลวงพ่อเจ้าขาหลวงตาหลวงปู่อะไรเงี้ยเวทนาฉันบ้างช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยมันมาจากขุมไหนก็ไม่รู้ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเมตตาฉันด้วยโยมเห็นประเทศโอธิโอเปียไหมมันที่มาขออาหารน่ะอินนี่มันไม่ใช่มันมัน ไม่ได้ใส่เสื้อไม่ไม่ได้ใส่เสื้อมันมันก็อยู่แถวเนี้ยเต็มหมดฉัน อุทิศบุญกุศลแล้วไม่ได้ฉันพูดขอโทษแล้วฉันก็ถามตัวเองว่ากูนี่ลูกใครกูนี่ชื่ออะไรถามตัวเองฉันก็ตบหน้าตัวเองกัด ตบหน้าตัวเองแล้วเรียกสติ ที่กูเห็นนี่มันของจริงแล้วของปลอมตบจนเจ็บหน้าแล้วแขนเคยเจ็บแล้วก็นั่งขอโทษฉันได้แต่ขอโทษฉันก็ไม่ไม่มีจิตอะไรที่จะมาอุทิศส่วนกุศลขอโทษขอโทษใช้เวลาตรงเนี้ย สิบนาทีได้น้ำตามันก็นองไอ้สังขารฉันก็เดินไปกุฏิฉันนะเป็นล้างหน้ากูเป็นโรคประสาทหรือเปล่าที่กูเห็นอะไรวะเนี่ย ฉันบอกมา แบบมั่นใจตัวเองแล้วมาต่อไปเนี้ยฉันสัญญานะจะอุทิศส่วนบุญส่วนทุกๆวันรับบุญจากฉันได้เลยรอบสองนักก็เก่าอีกต้องนู่นมาเลยนะโยม ฉันก็บอกพูดแบบขนขนตั้งแล้วลุกพูดแบบฉันจะถามว่ามาจากไหนกันเลยได้อยู่ที่ไหนกันเนี่ยอะไรเงี้ยหายหมดต้องวันนั้นจนวันนี้ไม่เคยเจอเช้าก็ไปบิณฑบาตโกหกโยมตอนเช้าเลยโยมก็บิณฑบาตเลยโยมพระ ว่าไงโยม พระไปโดนอะไรมาเหรออะไรต่อยหน้าพระมาละ ฉันบอกโอ้ฉันบอกว่า โยมฉันเดินชนห้องน้ำต้องหัวบ้านยันท้ายบ้านโยมทั้งโกหกทุกบ้านเลยนี่ฉันพูดโยมโยมอยากให้ฉันพูดฉันไม่ได้หากินกับความฝันฉันไม่ได้หากินกับนั่งสมาธิและตรงนี้ฉันก็เอาสายเข้าเลยที่พูดเนี่ยคือมีความหมายไหมตรงนี้เขาอยู่กันเยอะเขาก็มาเดินจงกรมเขาจะดูอุทิศส่วนกุศลใครเดินจงกรมเสร็จเขาก็อุทิศส่วนกุศลแล้วสิ่งที่ฉันให้น่ะมันเป็นความสุขที่สุดของฉันเลยคือแบบกูไม่รู้จะให้อะไรใครให้ตังค์คนร้อยกว่าพันเลยแล้วมันจะจะมีความสุขที่จิตใจกูถึงขนาดนี้ปะฉันก็เลยตั้งเนี่ยลานเป็นสุขเป็นสุขเราจริงๆสุขที่เราได้ให้
น้อมสื่อจิตนะครับ ขอเมตตาให้คำพยากรณ์ผ่านไพ่เลข ไพ่ตัวเลขนี้เป็นประโยชน์แม่นยำนะครับ เอาละ ที่ต่อไปนะครับที่เหมาะสม สมควรที่จะ เดินทางไป เป็นประโยชน์ทั้งมวลมนุษย์นะครับและโลกแห่งจิตวิญญาณ ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างสรรค์ร่วมกัน จากตัวเลขเนี่ยสี่สี่ หมายถึงอ่ะมีมวลชนมีกลุ่มคนแน่นอน และมีชื่อเสียง นะครับเป็นที่รู้จัก ความพิเศษคือเลขสามเลขเก้าสามตัวเลขสามเนี่ยแทนการต่อสู้ การต้องดิ้นรนใช้กำลังกายนะครับหรือแทนอาวุธสามสามเป็นตัวแทนของนักรบ เราจะได้ไปสร้างบุญบารมีหรือได้แนะนำสถานที่นี้ ผมก็เลยมองว่าอันนี้คือ keyword คือคำว่าสนามรบสำหรับ เราทำรายการประวัติศาสตร์เนาะเราก็แนวนี้อยู่แล้ว อันนี้คำตอบที่ผมรู้นะครับ สนามรบ สนามรบอาจจะมีหลายจุดในในในบริเวณที่ทีมงานอาจจะ นึกขึ้นนะครับหรือว่าคิดถึงหรือทาง เอฟ ซี ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเออสนามรบควรจะเป็นที่ไหนมันกว้างมากใช่ไหมครับ ผมอาจจะต้องถอดรหัสให้ลงลึกให้แคบลงว่า คือที่ไหน ทีนี้สนามรบนี้ มีการใช้อาวุธที่ทันสมัย อาจจะเด่นในเรื่องของการใช้ที่มากกว่าดาบ นะครับเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นมาผมก็นึกถึง ธนูสิ่งที่ยิงออกไปหรือ ปืนใหญ่ น่าจะเป็นสถานที่รบ ที่ใช้ เทคโนโลยีที่สูงกว่าปกตินะครับอาวุธที่ทรงพลังมากกว่าปกติก็คงเป็นปืนใหญ่ และนั่นคือจุดที่เราจะไปสนามรบที่มีเรื่องเล่าตำนาน ช็อตพิเศษเกี่ยวกับ ปืนใหญ่ ก็ขอให้ เอฟ ซี หรือใครก็ตามที่เข้ามาชมคลิปนี้แสดงความเห็นคอมเมนต์มาได้เลยว่าน่าจะเป็นที่ไหนที่ไหนอย่างไรนะครับแนะนำเข้ามาได้แล้วเดี๋ยวอยู่ที่ดุลพินิจของทีมงานว่าจะไปตรงไหนดีก็ขอให้ทุกคนที่ชอบคอนเทนต์รายการลึกลับนัมเบอร์ทาง AYOTHAYA MEDIA กดทั้งไลค์กดทั้งแชร์และคอมเมนต์สวยงามนะครับเป็นกำลังใจให้เรา แล้วอย่าลืม Subscribe แชร์ออกไปเยอะๆนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ชมรายการนี้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองได้สร้างบุญสร้างกุศล กันไปเรื่อยๆนะครับยินดีมากๆครับ
AYOTHAYA Media International.